ถ้าตั้มออกมาแฉเงียบถูกผมถือว่ามีหลักฐานสำคัญนะ และตั้มไปแจ้งความแต่เนี้ยก็จะดำเนินคดีกันทุกฝ่าย ที่บอกจะจูบปากกันนะมึงจะได้มีได้รู้กันว่าใครผิดใครถูกไง ใช่ไหมโจ๊กผิดก็ต้องว่าโจ๊กต่อผิดก็ต้องว่าต่อ สังคมมันจะได้ประโยชน์
อืม
เอาละองค์กรตำรวจจะเน่าเฟะยังไงก็ไม่เป็นไรให้มันเน่าไปเลยแล้วจะได้มาทำกันใหม่
ค่ะ
นะครับเอาคนไม่ดีไปติดคุกติดตารางไป
อืม
นะครับให้ออกจากสังคมก็จบ
ก็คือ เน่าก็ช่าง
ครับ
ก็ช่างมัน ให้แบบว่าให้มันเคลียร์
แต่มันที่มัน
ๆกันให้มันจบไปเลย
แล้วเนี่ย
อืม
เอามันเน่าแล้วนี่อย่าเคลียร์
อืม
ดำเนินคดีให้จบ ใช่ไหมมันเน่าไปแล้วมันไม่มันบอกว่าไม่เน่าไม่ได้หรอกมันเน่าแล้วสังคมรู้
ค่ะ
มันเน่าแล้วก็ทำให้มันเอาไปเลยเน่ามันก็เอาไปเผาเอาไปเผาเลยเอาไป
อืม ค่ะ
ติดคุกติดตารางซะ มันก็จะได้จบไง
อืม
จะมาแล้วก็มาสร้างองค์กรใหม่ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนใหม่หาคนที่สามารถจะเชื่อมั่นใหญ่ใหม่เพราะตำรวจกับประชาชนเนี่ยเดี๋ยวทำความดีนิดเดียวประชาชนก็เข้าใจครับ
ค่ะ อืม ก็เหมือน
ไม่เน่าไปเลย
อืม
เอาคนดีมาแก้ไขแล้วเอาไอ้เน่าเนี่ยไปเผาซะคือไปดำเนินคดีซะให้ติดคุกติดตารางซะ
ค่ะ
มันก็จบไง
อืม
ใช่ไหม
มัน
ก็แค่นั้นเนี่ย
ค่ะ
คิดหลักการ
ผู้การคะ มัน มัน มันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จะมีแบบว่าขบวนการส่วยเงินสีเทาในวงการตำรวจ โดยเฉพาะแบบกับบิ๊กตำรวจแบบเนี้ย
ผมไม่รู้เพราะจริงๆอ่ะเราไม่รู้เส้นเงิน เราไม่รู้วิธีการที่เขาตรวจสอบไงผมต้องยอมรับเพราะผมเนี่ยออกจากตำรวจมานานแล้ว แต่สิ่งที่ เดี๋ยวนี้ การรับทรงรับสวยหรือรับเงินต่างๆเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว คุณโอนเงินไปไหนอย่างไรเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ ไอ้วิทยาศาสตร์อันนี้แหละมันทำให้ชี้ชัดได้ว่าเส้นเงินไปถึงใครอย่างไรได้ไง ดังนั้น
อืม
การเส้นเงินไปถึงใครไอ้คนที่เส้นคนที่เงินเส้นเงินไปพาดถึงเนี่ยคุณก็ต้องมาชี้แจงว่าไอ้เส้นเงินเป็นยังไงเหมือนผมไม่ได้มาวิพากษ์ไม่ได้มาว่ามาแฉตำรวจบอกผมพูดอยากจะให้มันดำเนินตามกฎหมาย
ค่ะ อืม
ถ้าดำเนินตามกฎหมายเนี่ยมันจะจบผมบอกแล้วบ้านเมืองสงบไม่ได้จบที่ลุงตู่บ้านเมืองสงบมันต้องจบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ใช่ไหมมันแค่นี้ถ้ายึดหลักได้แค่นี้จบแล้ว
<chuckles> อืม คือศึก ศึกตำรวจรอบเนี้ยค่ะรองแต้ม มันทำให้ เอ่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เรียกว่าเสียหายหนักเลยไหมคะ ทั้งในแง่ของภาพลักษณ์ ความเชื่อมั่น รวมถึงความปั่นป่วนภายใน การแบ่งขั้วด้วย
มันเสียหายหนักมาก ผมรู้คุณรู้ไหมว่าองค์กรตำรวจคือกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นนะ
อืม
ถ้าเกิดความเสียหายอย่างนี้เนี่ยคุณอย่าไปมองว่าในประเทศอย่างเดียวนะ ต่างประเทศเขาก็มองนะ ออกข่าวงี้ ซี เอ็น เอ็น ก็ออกหมดนะ ทั่วโลกออกหมดนะ วิจารณ์องค์กรตำรวจหมดนะ ไม่เสียหายได้ยังไงอ่ะ แล้วคุณไม่รู้เหรอว่าประชาชนถ้าเขาจะมาเที่ยวจะมาลงทุนเขาจะมาไว้ใจองค์กรตำรวจได้ยังไง จะวงไว้ใจกระบวนการยุติธรรมได้ยังไง เสียหาย
ค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ